สวัสดีครับผมออมภูขะนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นข้อผิดพลาดของผมเองนะครับ ที่เผลอไปฟอร์แมต ไดรฟ์ D ออกนะครับ ซึ่งเป็นไดรฟ์ที่เกี่ยวกับงานทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีพวกหนังพวกเพลงด้วยนะครับ จริงๆว่าจะฟอร์แมตแฟลชไดรฟ์นะ แต่ไม่ได้ดูพลาดเอง หายหมดเลยนะครับ จึงไปหาวิธีการกู้คืนไฟล์มา ก็ได้ไปได้ความรู้จากช่องนี้นะครับธีรพัฒน์แล้วก็เป็นช่องของคุณ
ครับ
นี่ครับธีรพัฒน์ช่องนี้นะครับ
เราจะไม่สามารถที่จะ
เขาก็จะแนะนำให้โหลดโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับ นี่เป็นโปรแกรม DLC โหลดมาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะ ได้หน้าตาประมาณนี้ เมื่อเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาคลิกที่ Disk Tool นะฮะ แล้วก็คลิก Partition Guru นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา นี่นะครับ ก็หลังจากที่เราเปิด Partition Guru ขึ้นมานะ ก็ให้เลือกที่ไฟล์ที่เราจะ Recovery นะ ซึ่งเราเลือกเสร็จแล้ว เลือกที่ได้ดีนะ แล้วก็มาคลิกที่ไฟล์ Recovery แล้วก็กด Start เลย ซึ่งของผมเนี่ยแม่งยังเยอะเลยอ่ะ 488 พิกที่หายไปไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่อาจจะเป็นวัน หรืออาจจะ2วันก็ได้นะ ซึ่งจะนานอยู่นะครับ พูดถึงก็นานอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวจะรอมันเสร็จนิดนึง เดี๋ยวใน part ต่อไปก็จะมาดูว่าสามารถกู้ได้เยอะขนาดไหน โดยคิดว่าได้ดีก็น่าจะกลับมาสักนิดนึงก็ยังดีได้งานตัวเองคืนมานะครับสำหรับใครที่ทำหายไปก็รีบๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเขียนไฟล์ทับกันแล้วมันก็จะหายไปถาวรเลย ของผมนี่ก็เพิ่งลบไปเมื่อกี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปรอดูกัน